ทิศทางข่าวคุณพิมพ์ภัทราวันนี้เรายังคงติดตามเกี่ยวเรื่องของเหตุระเบิดที่ศาลอาญารัชดาเมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาเดี๋ยวเราจะพาไปย้อนรอยเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็ล้วนแต่มีเหตุจูงใจในการสร้างสถานการณ์ทางการเมือง ที่ผ่านมาก็เกิดขึ้นกว่า 40 ครั้งในเขตกรุงเทพมหานครในช่วงที่เกิดความขัดแย้งทางการเมืองนะคะ อย่างล่าสุดค่ะเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าศาลอาญาก็มีเหตุจูงใจในลักษณะเดียวกันช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามในเรื่องเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นกันอีกครั้ง กับการพยายามป้องกันเหตุและการยกระดับเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน เดี๋ยวเราจะไปติดตามรายงานพิเศษนะคะของคุณชรินทราคงเอียดในย้อนรอยคดีระเบิดหน้าศาลอาญากันค่ะ
ผมไม่อยากทำครับ ถูกกดดันจากหลายฝ่ายจากที่เขา ว่าจ้างกันแล้วเขามาลงที่ผม แค่ก่อกวนเพื่อให้ UN เข้ามาในประเทศไทยครับผม
20 นาฬิกาของวันที่ 7 มีนาคม 2557 เกิดเหตุระเบิดและเสียงปืนหลายนัดหน้าสำนักงานอัยการสูงสุด ถนนรัชดาภิเษกเจ้าหน้าที่ EOD รุดตรวจสอบ พบกระเดื่อง1ชิ้น เป็นลูกระเบิดขว้าง RGD5 แบบรัสเซีย นอกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนขนาด 0.38 มม ตกอยู่1ปลอก และจักรยานยนต์ป้ายทะเบียนวแหวนงองูต่อเต่า 967 จอดทิ้งไว้1คัน สุดท้ายก็สามารถเข้าจับกุมนายมหาหินขุนทอง และนายยุทธนาเย็นพินโยสองผู้ก่อเหตุมือระเบิดได้อย่างทันท่วงที จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การซักทอดถึงผู้ร่วมขบวนการคนอื่นเพิ่มอีก3คน คือนางสาวณัฐพัฒน์อ่อนมิ่ง นางสาวทัชพันธ์ปกครอง ส่วนนายวิรศักดิ์โตวงจรหรือฉายาใหญ่พัทยา เจ้าหน้าที่กำลังติดตามตัวอยู่
ก็ทราบว่าจะมีการ ใช้ระเบิดก่อกวนในบางจุดที่เราเฝ้าอยู่ถ้าได้มีการนำกำลังไปซุ่มเฝ้าอยู่ในหลายจุดนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ได้ลงไปในพื้นที่แล้วก็เฝ้าอยู่นะครับ เมื่อมีคนร้ายเข้ามากระทำการ ขว้างระเบิดเข้าไป เจ้าที่ที่เฝ้าอยู่ในบริเวณนั้นก็เข้าสกัดจับกุม
และจากการขยายผลกลุ่มคนร้ายให้การรับสารภาพว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มเสรีชนที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง และได้รับการว่าจ้างจากผู้หญิงที่ใช้ชื่อว่าเดียทางไลน์ให้ไปก่อเหตุระเบิดในอัตราค่าจ้าง 20,000 บาท โดยนายใหญ่พัทยาเป็นผู้ติดต่อนัดส่งอาวุธทั้งลูกระเบิดและอาวุธปืนให้ในย่านลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีก็ติดต่อให้เร่งก่อเหตุโดยเร็วที่สุด โดยมีจุดมุ่งหมายการวางระเบิดอีกกว่า100จุดในกรุงเทพมหานคร
ไม่เกี่ยวครับ
นอกจากนี้จากการตรวจค้นบ้านพักของทั้งสองผู้ต้องหายังพบหลักฐานความเชื่อมโยงการว่าจ้างของกลุ่มบุคคลเพิ่มเติมอีกกลุ่มหนึ่ง อีกทั้งยังพบอาวุธปืนผ้าพันคอที่มีข้อความว่าอาสาสมัครพิทักษ์ประชาธิปไตยแห่งชาติหรืออพปช.
นามบัตรคนดังอย่างพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรและพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างสำหรับคดีระเบิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ศาลอาญารัชดาเกิดขึ้นมาแล้วถึง 4 ครั้งในช่วงระยะเวลาไม่เกิน 1 ปีและหากรวบรวมคดีระเบิดที่ใช้ทั้ง RGD5 M79 M69 และระเบิดแสวงเครื่องนั้นพบว่าส่วนใหญ่ใช้ในการสร้างสถานการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมามากกว่า 40 ครั้งในกรุงเทพมหานครแทบทั้งสิ้น การเฝ้าระวังและการป้องกันปราบปรามเหตุระเบิดที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะที่
พลตรีพงษ์สวัสดิ์พันจิตผู้บัญชาการกองพลที่
ฝ่ายประชาชนนะครับที่ให้ข้อมูลพวกเรา
1 รักษาพระองค์เปิดเผยว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารได้สนธิกำลังกันวางแนวทางในการดูแลเฝ้าระวังจุดล่อแหลมวางมาตรการป้องกันและได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ในจุดที่เคยเกิดเหตุที่แสดงถึงสัญลักษณ์ทางการเมืองและสถานที่สาธารณะที่มีผู้คนจำนวนมาก
ทำให้เราได้
จะเห็นว่ากลางทั้งค่ำกลางคืนนะท่านจะเห็นทหารของเราเนี่ยอยู่ในจุดที่ล่อแหลมทั้งหมดเพื่อเป็นเพื่อนประชาชนทำงานร่วมกับเจ้าที่ตำรวจในการที่จะตั้งด่านมั่นคงต่างๆมีสายตรวจวนไปตามสถานที่ที่เรา คาดว่ามันอาจจะมีความเคลื่อนไหวก็เป็นการป้องปรามในระดับหนึ่งนะฮะ
คดีก่อความไม่สงบคดีที่สร้างความเดือดร้อนให้กับภาคประชาชนผลกระทบที่เกิดขึ้นอันนำมาซึ่งความสูญเสียวันนี้เจ้าหน้าที่พยายามหาข่าวประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแส เมื่อทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างดีวันพรุ่งนี้ก็คงจะไม่มีคดีใดที่ก่อให้เกิดความเสียหายก่อความไม่สงบให้ประชาชนต้องได้รับผลกระทบจากคดีทาง สานิตศรีมาลาถ่ายภาพชรินทราคงเอียดรายงาน